เพราะด้วยสภาพแวดล้อมของเมืองไทยที่มีปัญหาใหญ่หลายๆอย่าง และเราจะต้องผลิตกาวต่อขนตาที่ครอบคลุมทุกสภาพอากาศในเมืองไทยได้ตลอดทั้งปี ต่อให้ปังมีสูตรที่ดี แม่นยำ และปลอดภัยขนาดไหน ถ้าไม่ได้กระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานในระดับสากล ก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้ค่ะ ปังเลยค่อนข้างเน้นการศึกษาค้นคว้านวัตกรรม และพัฒนาสูตรหลายๆสูตรจนกว่าจะเจอสูตรที่ใช่ และที่สำคัญต้องเป็นราคาที่พี่น้องช่างต่อขนตาในประเทศไทยเอื้อมถึงได้ด้วยค่ะ ถ้าย้อนไปเมื่อ สาม ปีก่อนปังเครียดมากๆค่ะ ว่าเราจะผลิตสินค้าที่ใกล้ดวงตาขนาดนี้ให้ออกมาดีและปลอดภัยได้อย่างไร ด้วยความที่ว่าปังจบจากเภสัชศิลปากร และต่อโทด้านเภสัชอุตสาหกรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปังเลยค่อนข้างเน้นการศึกษาค้นคว้านวัตกรรม และพัฒนาสูตรหลายๆสูตรจนกว่าจะเจอสูตรที่ใช่ และที่สำคัญต้องเป็นราคาที่พี่น้องช่างต่อขนตาในประเทศไทยเอื้อมถึงได้ด้วยค่ะ เลยเป็นโจทย์ที่ยากและกดดันมากๆค่ะด้วยความที่ว่าปังเป็นเด็กเภสัชด้วย จึงต้องลงลึกถึงส่วนผสมที่ไม่เป็นอันตรายต่อรอบดวงตาจริงๆ ทดลองใช้อยู่หลายครั้งจึงมั่นใจอนุมัติให้โรงงานผลิตสูตรนั้นๆออกมาค่ะ แน่นอนค่ะ ต่อให้ปังมีสูตรที่ดี แม่นยำ และปลอดภัยขนาดไหน ถ้าไม่ได้กระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานในระดับสากล ก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้ค่ะ เพราะด้วยสภาพแวดล้อมของเมืองไทยที่มีปัญหาใหญ่หลายๆอย่าง เช่น อุณหภูมิ และความชื้น หรืออากาศของเมืองไทยที่ค่อนข้างมีมากถึง สี่ ฤดูต่อภาค และเราจะต้องผลิตกาวต่อขนตาที่ครอบคลุมทุกสภาพอากาศในเมืองไทยได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งคนไทยส่วนใหญ่มีผิวเปลือกตาที่ค่อนข้างมัน จึงเป็นโจทย์ใหญ่มากๆที่ปังและทีมทำงานกันอย่างหนักมากๆค่ะ รวมถึงการขนส่งที่ต้องได้มาตรฐาน คงคุณภาพตั้งแต่ต้นทางการผลิตจนถึงมือพี่น้องช่างต่อขนตาในประเทศไทยทุกคนค่ะ ดังนั้นถ้าช่วงไหนสินค้าขาดสต็อกไปเนื่องจากผลตอบรับดีเกินคาด อดใจรอนิดนึงนะคะ รับรองว่าได้ของดี มีคุณภาพ มีมาตรฐานที่สามารถไว้วางใจได้แน่นอนค่ะ ยังมีอีกหลายสินค้าที่ปางและทีมตั้งใจศึกษาข้อมูลกันอย่างหนักหน่วง ไว้ปังจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ